สุขาดี มีความสุข สกรระดับอำเภอสามโคก สังกัดสำนักงานสกรประจำจังหวัดปทุมธานี มีห้องน้ำทั้งสิ้นจำนวน สาม ห้อง มีการปรับปรุง พัฒนาให้มีความพร้อมในการใช้งานอย่างสม่ำเสมอ โดยดำเนินการตามนโยบายสุขาดีมีความสุขของกระทรวงศึกษาธิการ โดยยึดหลัก ห้า ส คือ สะอาด สะดวก สบาย สุขลักษณะ สวยงาม สะอาด ห้องน้ำสกรระดับอำเภอสามโคก สะอาด ไม่มีคราบสกปรก ไม่มีแหล่งสะสมของเชื้อโรค มีแสงสว่างเพียงพอ ไม่มีกลิ่นเหม็น ห้องน้ำแห้ง ไม่เฉอะแฉะ ช่วยป้องกันการเกิดอุบัติเหตุในห้องน้ำได้ สะดวก เรามีห้องน้ำสำหรับเพศชายและเพศหญิง เป็นห้องสุขาแบบชักโครก นั่งได้ทุกเพศทุกวัย ไม่เมื่อยเลย
สะดวก
สบาย ที่นี่ ครู ผู้เรียน บุคคลทั่วไป สามารถใช้ห้องน้ำร่วมกันได้ไม่แบ่งแยก เพราะห้องน้ำที่ดีคือคุณภาพชีวิตที่ดีของทุกคน สบายใจทุกครั้งที่ได้ใช้
สบาย
สุขลักษณะ เรามีผ้าเช็ดมือ สเปรย์แอลกอฮอล์ให้ใช้งานตลอดเวลา มีถังขยะแบบปิดมิดชิด ปลอดภัย ปลอดเชื้อแน่นอน
สุขลักษณะ
สวยงาม ห้องน้ำของเรามีบรรยากาศน่าใช้ มีการตกแต่งห้องน้ำให้สวยงาม เป็นสัดเป็นส่วน อบอวลไปด้วยกลิ่นของธรรมชาติ กลิ่นหอมจากผลมะกรูดและใบเตย คืนอากาศสดชื่นให้กับห้องน้ำของเรา
สวยงาม
สกรระดับอำเภอสามโคก มีห้องน้ำที่สะอาด สดชื่น เพียงพอและเท่าเทียมกัน เพราะเราเชื่อว่าสุขภาวะที่ดีเป็นพื้นฐานของสุขภาพกาย และสุขภาพจิตที่ดี ช่วยเอื้อต่อการเรียนรู้ เพราะเรามีสุขาดี มีความสุข